GunFly Channel
ร้อนร้อนเมื่อเช้ายังเย็นสบายอยู่เลยแท้ๆเน่เฟิร์น บ้านแกไม่มีอะไรเย็นๆกินบ้างเหรอ นี่เฟิร์นได้ยินที่ถามไปไหมเนี่ย แล้วไงถึงไปนอนคว่ำหน้านิ่งแบบนั้นล่ะเฮ้ย
โอ้ปูแบบเอบูอา
ฟังไม่รู้เรื่องโว้ย
ก็แหมเธอเองก็มานอนด้วยกันสิ
ไม่อะ
ถ้าร้อนขนาดนั้นทำไมไม่ออกไปซื้อไอติมกันล่ะ
อะ เฮ้ยร้อนจนตัวจะละลายแล้วโว้ยทำไมมันถึงได้ร้อนขนาดนี้กันนะ ถ้าไม่บอกว่าที่นี่คือประเทศไทยก็นึกว่าอยู่ในนรกแล้วซะอีกนะเนี่ย
อะ พูดเหมือนประเทศนี้เคยเย็นอย่างนั้นแหละ อะ น้องแมวนี่นะ ดูสิเฟิร์นขนสะอาดสวยแบบนี้ต้องเป็นแมวเลี้ยงแน่เลยอะออกมาเดินเล่นเหรอคะ ว้าวคุณเหมียวใจดีจังเลย
ยายนี่เองก็ดูสมเป็นผู้หญิงมากกว่าเมื่อก่อนอยู่เหมือนกันแฮะ แล้วนี่เราจะมาหวั่นไหวใจเต้นแบบนี้กับยายนี่ทำไมวะเนี่ย
ฮะ หน้าแดงทำไมฟะ
แล้วนี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าพวกเราต้องไปร้านสะดวกซื้อนะ
น่าแวะแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่อยากรู้นะว่าเธอชอบแมวขนาดนั้นน่ะ
แกก็รู้ว่าตอนเด็กๆฉันทำตัวห่ำๆจะตายไป ตอนเด็กฉันก็เลยไม่ค่อยจะมีเพื่อนเท่าไหร่ พออุตส่าห์ได้มีแกเป็นเพื่อนแกก็ดันต้องกลับมากรุงเทพอีก มันก็เลยเหงาๆขึ้นมา ย่าฉันก็เลยหาแมวมาให้เลี้ยงแก้เหงาน่ะ
อ๋อ จะว่าไปกิ๊บที่อยู่บนหัวเธอนั่นน่ะเป็นอันที่ฉันให้ไปสินะยังอุตส่าห์ใช้มาจนถึงทุกวันนี้อีกนะเธอเนี่ย
อ๋อกิฟนี่นะเหรอ ไม่ใช่ของแกหรอกอันนั้นฉันทำพังไปตั้งนานแล้วล่ะ
จึง
ฉันซื้ออันใหม่มา10 อัน20 บาทนะ
อ๋อครับ
พอพูดแล้วก็นึกถึงวันที่เราแยกกันเลยนะ วันนั้นแกร้องไห้อย่างหมาเลยเนี่ย
เรื่องของฉันเถอะนะก็ตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกมันเสียคนสำคัญไปจริงๆนี่นา
รู้สึก มันเสียคนสำคัญไปงั้นเหรอ อุ๊ยนี่ฉันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยตบได้ไหมขอตบได้ไหมสักทีนะสักทีได้ไหม แต่ว่ามันก็น่าคิดถึงอยู่เหมือนกันนะ
นั่นสินะ แล้วนี่แกจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ย
ก็มันเจ้านี่นะอุตส่าห์ได้เป็นเพื่อนกันแล้วแท้ๆแต่อยู่ๆก็ต้องแยกกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
งั้นเหรอ นี่ อย่าโมแต่ร้องไห้ดิ ไหนสัญญาว่าจะเลิกทำตัวขี้แยแล้วไม่ใช่หรือไง ไหนๆก็จะออกเดินทางแล้วนี่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะบอกอะไรให้แกฟังสักหน่อยแล้วกันนะ จำไว้ให้ดีล่ะต้นเฟิร์น ถึงแม้ช่วงเวลาต่อจากนี้ของพวกเราจะต้องแยกกันก็ตาม แต่ว่า ช่วงเวลาและความทรงจำที่ผ่านมาของพวกเราที่เล่นด้วยกัน มันก็ไม่ได้หายไปไหนสักหน่อยนี่ เพราะแบบนั้นตราบใดที่พวกเรายังจดจำช่วงเวลาและความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ได้แล้วก็ ต่อให้วันเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ฉันก็จะอยู่กับแกเสมอนั่นแหละ พวกเราน่ะ
อะ
ไม่ได้จากกันไปไหนหรอกนะ เพราะพวกเราจะอยู่ในความทรงจำของกันและกันเสมอยังไงล่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกอย่างด้วยนะ เพราะต่อให้พวกเราจะอยู่ห่างกัน1/4ไมล์หรือห่างกันไกลแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าคำว่าเพื่อนน่ะ ต่อให้เวลาผ่านไปแค่ไหนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ใช่ไหมะ <laughs>
อะ อืม นั่นสินะ ถ้างั้น เดี๋ยวเราให้อันนี้กับออมสินแล้วกันนะ ถือว่ากิฟต์นี่แทนคำขอบคุณที่เราได้เป็นเพื่อนกัน
เออ
อาจจะช้าไปหน่อย แต่หลังจากนี้เรียกเราว่าเฟิร์นก็ได้นะ
เออ ถ้าอย่างนั้น ทางนั้นก็เรียกทางนี้ว่าออมแล้วกันนะ งั้น โชคดีนะเฟิร์น ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ เรื่องราวในวันนั้นมันได้บอกให้พวกเราได้รับรู้ ว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้น ไม่สามารถคงอยู่แบบเดิมได้ตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างต่างไหลเปลี่ยนไปตามวันเวลาของตัวเอง ไม่มีช่วงเวลาที่ดีตลอดไป และช่วงเวลาที่แย่ตลอดไปเหมือนกัน เพราะงั้นต้องมีวันที่พวกเราได้เจอกันอีกสักครั้งแน่นอน <laughs> ยีบ้าเอ้ยเดินมาให้ของแบบนี้ไว้ก็ยิ่งคิดถึงเข้าไปใหญ่นะสิ
เพราะมีเรื่องหลายๆอย่าง หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเวลากลับไปเยี่ยมที่นั่นอีกเลย เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมา10 ปีแล้วล่ะนะ ก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่ได้เจอกันอีกแบบนี้ แต่ที่ตกใจยิ่งกว่าก็คือเรื่องที่เธอเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ถึงเรื่องมันจะดูปั่นป่วนไปบ้างก็เถอะ แต่ฉันก็รู้สึกดีใจจริงๆนะ ที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ ยังไงก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนเก่า
อ่ะทางนี้ก็เหมือนกัน แต่พอนึกดูอีกทีไอ้เรื่องดีใจมันก็ดีใจอยู่หรอกนะ แต่
แต่
เฮ้อ แต่ถ้าแกเป็นผู้หญิงก็คงจะดีกว่านี้เยอะเลยล่ะนะ เฮ้อ ไม่น่าเลย
ทำไมวะ